นี่จะเป็นดวงสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วแวะชมแวะดูคลิปนี้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบแล้วแต่ไพ่จะบอกเรื่องราวดวงชะตาของคุณนะคะแต่ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไป พร้อมหรือยังพร้อมแล้วมาดูกันเลยเดี๋ยวพี่หมอจะเลือกไพ่ให้3ใบ พลังงานของไพ่นะคะในวันนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างตั้งจิตอธิษฐานให้ดีก่อนเปิดไพ่นะ มาดูกัน ว้าวพลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะ คุณขึ้นไพ่ใบนี้เลย นะคะเด็กถือเหรียญวันนี้คุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามานะคะ บอกเลยว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโชคนะคะกับเด็กกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตะไคร่กุมารนะคะให้โชค หรือไพ่ใบนี้หมายความว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงจากคนอายุน้อยกว่าคุณผู้ชายลักษณะผิวขาวนะคะจะนำโชคลาภมาให้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างมากมายโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะตามมาด้วยไพ่10ถ้วยความรักเห็นปะ ความรักว้าวมากๆวันนี้บางคนอาจจะได้เงินจากแฟนจากคนรักจากดวงอุปถัมภ์ในวันนี้ตกลงเจรจา เรื่องการเงินกับแฟนกับคนรักกับดวงอุปถัมภ์ไว้หรือคนที่อุปถัมภ์คุณวันนี้จะได้รับข่าวดีจะมีเงินเข้ามาความรักนะคะใครมีปัญหากันจะได้ปรับความเข้าใจมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ความรักในช่วงนี้ดูแฟนคุณแล้วก็เอาใจคุณเป็นพิเศษนะคะถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆแล้วก็มาใบสุดท้ายคือไพ่6ดาบคุณอาจจะต้องเจอปัญหาหน่อยนะ กับการงานแก้ไขปัญหาแต่ถ้าไพ่ขึ้นมาในลักษณะนี้ถ้าใครเหนื่อยใจปัญหากับงานเหนื่อยใจปัญหากับคนนะคะคุณจะแก้ไขปัญหาได้จะผ่านทุกปัญหาไปได้การงานอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่เจอปัญหาหน่อยนะแต่คุณฝ่าฟันไปได้แล้วก็ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะดูจากพลังงานรวมๆก็ถือว่าดีนะแต่มีเรื่องให้แก้ไขมีเรื่องให้คิดอยู่โดยเฉพาะเรื่องงานแต่ถือว่าผลลัพธ์ก็ออกมาดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นผ่านมาแล้วนะคะ รับพลังงานดีๆนี้ไปให้คุณโชคดีเรื่องการเงินโชคดีเรื่องความรักแล้วก็โชคดีเรื่องการงานให้แก้ไขปัญหาได้นะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะให้คุณโชคดีและสำเร็จค่ะ